สวัสดีครับ ผมไพ ReturnHell นะครับ วันนี้ มาอีกแล้วครับผม อี พี สี่ นะครับ หลังหลังจากที่หายไปนานเลย โอ้โหแหม อี พี สี่ ทั้งที มันก็ต้องมีอะไรแปลกๆใหม่ๆนะครับ วันนี้ เรามีวิธีแกล้งแบบใหม่นะครับ แต่จะแกล้งแบบไม่ให้เขารู้ตัวนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ วันนี้คนโดนแกล้งสองคนนะครับ คืออะไรนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยดีฝ่านะครับ
เตอร์วิวีทูเกตเอ้ยร้องร้องร้องสามคนเลยดิที่ไปมาร้องด้วย
เอาดังโกะ
อ่ะอ่ะเอาดองกดแป๊บนึงเปิดเพลงก่อนเย้ ก็ต้องมีเสียงผู้ชายอย่างน้อยหนึ่งคนผู้หญิงหนึ่งคนขึ้นไปเย่เย่เย่
งั้นเขาไม่ร้องแล้วกันของฟัง
ลองสิ
เอาก็ผู้หญิงหนึ่งคนขึ้นไป
เออสองคนก็ดี เย้ ต้องลองนะ
อืม
เดี๋ยว
นับ
ฮะ ลองดิลองดิ
นับดิ
ไว้ดิเกเตอร์นะ
ไม่เอาไม่ร้อง
เฮ้ยเดี๋ยวดิยังไม่ได้เอาเอามาเลยเอ้ยเปิดขึ้นไม่ได้แฮะ
ตามปิดแล้ว
อ่ะร้องมาดิเริ่มเลยเริ่มเลย
บอกว่าร้องไม่เป็น
ไม่ไม่ไม่ดูโน้ตไม่รู้เนื้อก็ได้อ่ะเอ้ยคนที่แสนดีดีกว่าเนอะ
ไม่ ไม่
อืม ว่าแต่ทำไมมันเปิดไม่ได้วะเพราะอะไรวะ
โบร้องเป็นเหรอคนที่แสนดี
อ่าเดี๋ยวไปเปิดโน้ตหน่อยดีพอดีว่าตอนนี้มันเข้าเน็ตไม่ได้ไม่รู้ว่าเป็นอะไรของมัน
โน้ตอะไรเอ่ย
ฮะลองพิมพ์ว่าเนื้อเพลงไป
เนื้อเพลงอะไรแล้ว
ตั้งหาไม่เจอกับความรักฉันไม่เคยได้รู้จักเล
ฉันไม่ เลย
ย
ฉันได้แต่
แค่แต่นะ
มอง ดูคน
คนอื่นเฉยๆฉันไม่เคยไม่ เคย
อันนี้ตอนนี้ก็กำลังแอบฟังคนร้องเพลงอยู่นะครับ
เล ย ไม่เค ย
ต่อดิ
เอานะต่อดิต่อดิหนึ่งสองสาม
เราเห็นคนเงียบ
เฮ้ยเราเราดิ
แอนร้องดิ
หนึ่งสองสาม แล้ววันหนึ่งเธอก็เข้า มาในชีวิตฉันไม่เคย
มี
แต่เธอน่ะใช่เลย ฉันเพิ่ง
แม่อยู่อะร้องดังไม่ได้
อ่าโอเคเขาก็จะร้องเปล่า
ทำ
เอาเลยเอาเลย
ถึงไหนแล้ว
ถึง ฉันเพิ่งเข้าใจทุกๆอย่าง
รอดิ
อ่ะ ฉันเพิ่งเข้าใจทุกๆอย่างทุกความ
ทุกความหมายว่ารัก
ของเธอนั้นช่างมากมายและเหนือใคร เฮ้ยตรงนี้ต่อนะต่อไปเลยนะคนละ
แค่จะอยู่แสนไกล ทุกสิ่ง
สิ่งยอมให้เธอแม้ฉันจะรับได้หรือไม่ อ่ะไม่ต่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเนี่ยรู้สึกที่มันไม่ได้อัดต่อ
เบมี นะกิมิลาอุโก โอชิมาชิโกมาดาอุโกโยสุโกกุชิดาอุโก มินุนะมินะอาวาเซเตฮาคุนิกาโซกุ แค่นี้ก็พอ
กำ เออแค่นี้ก็พอละ
เออเดี๋ยวก็แอบอัดอีกอะ น่ากลัว
ฮะ
กลัวพี่อัดกลัวพี่อัด
ไม่ทันไรหนูเดี๋ยวฉันจะเอาคลิปนี้ไปตัดต่ออีก
Fuck you ร้องดิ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 งใส่เท่าไหร่
แล้วเลย ฮัลโหล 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 เอ้าเอ้ยลืมเปิดลืมเปิดเสียงดีกว่า ฮัลโหลเออมาแล้ว
พี่
ครับ
รู้สึกว่าตัวเองโดนหลอก
โดนอะไรหลอกเหรอ
ตรงที่พี่บอกว่า อี พี สี่ห้าห้าห้าเนี่ย
อี พี สี่ห้าห้าแปลว่าอะไรอ่ะ
ไม่รู้ตรง อี พี สี่นี่
นั่นดิมันมันคุ้นๆเนาะ เนาะว่าไหม
คุ้นมากเลยล่ะค่ะ
เออมันมันมันเหมือนคุ้นๆอะเนาะ
อ่าแต่ไม่รู้มันคืออะไร
เออนั่นดิมันคืออะไรวะ
เออ ไปพี่ช็อตอะ
ฮะ
ไปพี่ช็อตอะ
นั่นดิไม่ช็อตไม่เป็นไรช่างมันแก้ไม่ได้
เดี๋ยว อี พี สาม
เออนั่นดิแล้ว อี พี สี่จะทำไงดีวะจะแกล้งพี่กำลังคิดอยู่เนี่ยว่าพี่จะแกล้งยังคนยังไงดีเนี่ยเออ เออว่ะทำไงดีวะ
อะโอ้
<laughs>
โหนิสัยนิสัยนิสัย
นั่นนี่ที่จะแกล้งยังไงดีวะคิดอยู่เนี่ย คิดยังไงก็คิดไม่ออกเนี่ย พรุ่งนี้รอดูได้นะ
เดี๋ยว อยู่ทำแกงหมู
ไม่ทันละไอ้หนูเอ้ย เฉลยแล้วกันนะ เฉลยเลยแล้วกันว่าคุณคือผู้โชคดีใน อี พี สี่ นะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
โอ้ย
วันนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
อย่าให้ชิงนะ